จับบอลไม่ดีชีวิตเปลี่ยน
Baby, let me see it.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมวิวฟิบฟับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการจับบอลง่ายๆนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับ วิธีการจับบอลนั้นเนี่ยก็คือการจับบอลในรูปแบบ big touch นั่นเองนะครับผม ซึ่งการจับบอลในรูปแบบนี้เนี่ยเป็นการจับบอลขั้นสูงนะครับ มันไม่ใช่การจับบอลธรรมดานะครับผม แต่ในทางกลับกันนะครับ มันก็อาจจะเรียกว่าเป็นการจับบอลยาวได้นะครับผมแต่การจับบอลเนี่ยมันมีรายละเอียดมากกว่าการจับบอลธรรมดานะครับผม ซึ่งมันจะมี สาม ขั้นตอนนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจับบอล big touch ได้ดีนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเมื่อลูกฟุตบอลกำลังจะวิ่งเข้ามานะครับผม เมื่อบอลเข้ามาเนี่ยถ้าเราจับบอลธรรมดาเนี่ยเราก็จะทำการแค่ตัวในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับผมแต่ในรูปแบบ big touch เนี่ยเมื่อลูกฟุตบอลเนี่ยเข้ามาเนี่ยเราจะต้องทำการมองนะครับมองพื้นที่นะครับคือเมื่อลูกฟุตบอลเนี่ยเข้ามาใกล้ตัวเราเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ก้าวเนี่ยเราจะต้องเตรียมมองแล้วนะครับ มองพื้นที่เนี่ยที่เราเนี่ยจะจับบอลไปนะครับ เพราะถ้าสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยไม่มองพื้นที่นะครับ แล้วมันมีคู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้าหรือว่ามันไม่มีพื้นที่อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยแล้วเราแตะไปเนี่ยแน่นอนครับคู่ต่อสู้เนี่ยเขาก็จะสามารถได้บอลจากเราได้นะครับ หรือว่าเราเนี่ยแตะไปเนี่ยเราอาจจะวิ่งตามบอลไม่ทันบอลเนี่ยมันอาจจะออกไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยคือเราต้องมองพื้นที่นะครับบอลมาปุ๊บเนี่ยมองพื้นที่นะครับที่เราจะแตะบอลไปอย่างพื้นที่นั้นนะครับผมและขั้นตอนที่สองนะครับคือเมื่อลูกฟุตบอลเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องทำการสัมผัสบอลนะครับผมซึ่งแน่นอนครับถ้าเราสมมติว่าเราเนี่ยสัมผัสบอลเบาเนี่ยเราก็ไม่สามารถเป็น big touch ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราสัมผัสบอลเนี่ยเราต้องสัมผัสบอลให้แรงนะครับผมแต่แรงเนี่ยก็ไม่ใช่แรงแบบว่าบอลมาปุ๊บสัมผัสไปแรงๆแบบนี้เลยนะครับแน่นอนครับยังไงเราก็วิ่งตามไม่ทันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บอลที่เราสัมผัสเนี่ยมันจะต้องพอดีนะครับเพื่อสามารถทำให้เราเนี่ย วิ่งตามบอลไปได้นะ และขั้นตอนที่สามเนี่ยคือเราจะต้องทำการวิ่งตามบอลในทันทีนะครับผมคือเมื่อลูกฟุตบอลเนี่ยเข้ามาปุ๊บเรามองพื้นที่เนี่ยเราแตะไปเนี่ยแล้วเราต้องวิ่งตามทันทีเลยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ย ไม่หยุดนะครับไม่วิ่งตามนะครับ เราเราแตะไปแล้วเนี่ยเรารอจังหวะก่อนนะครับไม่วิ่งตามทันทีเนี่ยแน่นอนครับคู่ต่อสู้เนี่ยเขาก็จะวิ่งตามไปก่อนเราได้เลยนะครับผมซึ่งเมื่อเราทำสามขั้นตอนเนี้ยได้ครบแล้วเนี่ยบอลมาปุ๊บมองพื้นที่เนี่ยแล้วทำการแตะให้แรงแล้ววิ่งตามได้แล้วเนี่ยแน่นอนครับทำให้เราเนี่ยได้เปรียบคู่ต่อสู้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยเมื่อเราส่งบอลเมื่อเราจับบอลได้เนี่ยสิ่งแรกที่เราคิดเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการจับบอลนะครับคือเขาแน่นอนครับเขาคงไม่ได้คิดจะเตรียมตัวที่จะวิ่ง speed แน่นอนนะครับผมนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราเนี่ยแตะบอลในวิธีการวิ่ง speed เลยแน่นอนครับเขาก็จะเกิดการตั้งตัวไม่ทันนะครับผมแล้วเราเนี่ยก็จะได้เปรียบคู่ต่อสู้ ไปแบบง่ายๆเลยนะครับผมลองมาดูนะครับบอลนะครับปุ๊บมองพื้นที่ก่อนเลยครับมันมาถึงปุ๊บแตะวิ่งตามไปเลยครับ You pass the ball. Nice. การออกตัวก่อนคู่ต่อสู้และทำให้เขาเนี่ยตั้งตัวไม่ทันและทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในการเล่นแบบง่ายๆเลยนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับวันนี้ผมวิวฟิบฟับต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ